ตอนที่สองร้อยสามสิบแปดแหกตาของเจ้าดูว่าข้าเป็นผู้ใด รอยแดงปรากฏขึ้นบนหลังมือของหลินอยู่ทันใดเขาเจ็บจนต้องรีบดึงมือออกมาพร้อมกับจ้องมองไปที่หลินหรวนด้วยสายตาอ้อนวอนแม่นางหลินเหตุใดเจ้าถึงไม่เอ่ยอันใดสักหน่อยเล่าเหตุใดเจ้าถึงเอาแต่มองดูบ่าวชั่วทำร้ายข้า หลินเถี่ยจู้หัวเราะอย่างโกรธเคืองหลินอยู่เจ้าแหกตาของเจ้าดูให้ดีว่าท่านอาจารย์ของข้าเป็นผู้ใดเจ้าเองก็เคยไปที่ร้านชวินเว่จี้มาหลายคราแล้วท่านอาจารย์เห็นว่าเจ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องของอาหาร ดังนั้นนางจึงไม่ไล่เจ้าออกไปไม่คาดคิดเลยว่านับวันเจ้ายิ่งเลอะเลือนไปเรื่อยๆแม้กระทั่งอาจารย์ของข้าเป็นผู้ใดเจ้ายังไม่รู้จักทั้งยังคิดสกปรกแบบนั้นกับอาจารย์ของข้าอีก เจ้าอยากแต่งงานกับอาจารย์ของข้าส่วนบิดามารดาของเจ้าต้องการบังคับให้อาจารย์ของข้าไปเป็นอนุของเจ้าการกระทำของพวกเจ้าช่างน่าขันสิ้นดี นี่มันเรื่องอันใดกัน เมื่อหลินเถี่ยจู้เห็นว่าทุกคนดูสับสนเขาจึงกางมือออกแล้วชี้ไปที่หลินรวนท่านอาจารย์ของข้าหรือหลินรวนนางเปิดร้านอาหารสองร้านอยู่ในเมืองหนึ่งในนั้นชื่อว่าร้านชวินเว่ยจี้ทว่าเจ้าคังคกหลินอยู่ตัวนี้จำอาจารย์ของข้าไม่ได้เมื่อเขาเห็นท่านอาจารย์ทั้งงดงามและร่ำรวยเขาจึงเอ่ยออกมาว่าต้องการแต่งงานกับท่านอาจารย์ของข้าได้อย่างไม่อายปากเพราะตนเองไม่มีเงินครอบครัวของพวกเขาจึงวางแผนร้ายคิดหาทางให้อาจารย์กลายเป็นอนุของหลินอยู่เพื่อที่พวกเขาจะได้เอาเงินของท่านอาจารย์ไปสู่ขอท่านอาจารย์แบบนี้พวกเจ้าเข จ้าใจแล้วหรือยัง ชาวบ้าน หลินเถี่ยจู้เห็นว่าพวกชาวบ้านทำท่าท่าทางเหมือนยังไม่เข้าใจเหตุใดพวกเขาถึงดักดานเพียงนี้เขาก็อธิบายได้กระจ่างไม่ใช่หรือ ชาวบ้านไม่เข้าใจแต่หลินอยู่เข้าใจดีเขาตะโกนเรียกเสียงดังพลางชี้นิ้วไปที่หลินรวนเจ้าคือหลินรวนอย่างนั้นหรือเป็นไปไม่ได้เจ้าจะเป็นหลินรวนได้อย่างไร นางหลินรวนสารเลวผู้นั้นหน้าตาน่าเกลียดเป็นอย่างมาก เห็นได้ชัดว่านางเหมือนเถ้าแก่ของร้านชวินเว่ยจี้มากกว่า นางจะเป็นเด็กสาวชาวบ้านผู้นั้นได้อย่างไรกัน ในที่สุดพวกเขาทุกคนก็เข้าใจชาวบ้านต่างก็จ้องมองไปยังครอบครัวของหลินอยู่ด้วยสายตารังเกียจ นี่มันครอบครัวแบบใดกันลูกชายวางแผนจะแต่งงานกับหลินรวนมาเป็นภรรยา ส่วนพ่อแม่วางแผนบังคับให้หลินรวนมาเป็นอนุเกรงว่าหากหลินรวนแต่งงานกับลูกชายของครอบครัวนี้นางคงจะได้รับความทุกข์ทรมานจากตราบาปไปแปดชั่วอายุคน เมื่อหลินเถี่ยจู้เห็นว่าชาวบ้านทุกคนเข้าใจแล้วเขาจึงยิ้มออกมาอย่างมีความสุขแล้วเล่าเรื่องของหลินอยู่ออกมาจนหมดไส้หมดพุง เกรงว่าทุกท่านจะยังไม่ทราบว่าเหตุใดหลินอยู่ถึงเป็นหนี้ตั้งห้าสิบตำลึงครอบครัวชาวนาอย่างพวกเราต้องปลูกพืชผักกี่ปีถึงจะสามารถหาเงินจำนวนนี้ได้เงินมากมายเพียงนั้นหลินอยู่กลับนำไปละลายที่หอนางโลมในเมืองแม้แต่คืนก่อนที่เขาจะไปเข้าร่วมการสอบในเมืองชิงโจวเขาก็ยังเดินทางไปยังหอนางโลมครานี้ที่เขาสอบไม่ผ่านไม่ใช่เพราะเขาทำข้อสอบไม่ได้แต่เป็นเพราะเขาใช้งานร่างกายในหอนางโลมมากจนเกินไปทำให้เขาอ่อนเพลียมากยิ่งนัก ดังนั้นเขาจึงไม่มีสมาธิทำข้อสอบ หลินเถี่ยจู้เล่าเรื่องทุกอย่างออกมาจนหมด ชาวบ้านทุกคนต่างก็ตื่นตกใจพวกเขาอุทานออกมาว่าสวรรค์นี้มันเรื่องบ้าอันใดกันนอกจากเขาจะร่ำเรียนตำราไม่ได้เรื่องแล้วเขายังใช้เงินไปกับหอนางโลมจำนวนมาก เขาช่างไร้ยางอายยิ่งนักเขาทำให้บรรพบุรุษต้องอับอายขายหน้าแล้ว การที่เขาวางแผนคิดอยากแต่งงานกับอาหรวนคงหวังอยากเป็นคางคางที่ได้กินเนื้อหงไม่ตักน้ำใส่กะโหลกแล้วชะโงกดูเงาตนเองบ้างเลย เมื่อครอบครัวของหลินเหล่าต้าได้ยินดังนั้นพวกเขาต่างก็ตกตะลึงไปตามๆกัน พวกเขาคิดมาโดยตลอดว่าหลินอยู่กลางตั้งใจเล่าเรียนอย่างหนักพวกเขาต้องประหยัดเงินไว้ให้หลินอยู่ทั้งครอบครัวได้กินเพียงแค่ธัญพืชหยาบและผักป่าเท่านั้นแต่หลินอยู่กลับเอาเงินไปใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายในหอนางโลม ภรรยาของหลินจินและหลินหยินนึกถึงเวลาที่ลูกของพวกเขาอยากกินไข่แต่กลับโดนดุด่าว่าเป็นคนฟุ่มเฟือยบัดนี้ที่พวกเขาถูกขับไล่ออกมาจากหมู่บ้านตระกูลหลินสาเหตุก็มาจากหลินอยู่ทั้งสิ้น ดังนั้นภรรยาของหลินจินและหลินหยินจึงรีบพุ่งเข้าไปหาหลินอยู่ด้วยความเร็วพวกนางกดหลินอยู่เอาไว้ จากนั้นก็ลงมือทุบตีเขาอย่างรุนแรง หลินเหล่าต้ากับนางเจ้าไม่แยแสและไม่มีอารมณ์ที่จะปกป้องหลินอยู่อีกต่อไป หัวหน้าตระกูลกับหัวหน้าหมู่บ้านขี้เกียจเกินกว่าจะห้ามพวกเขา ดังนั้นจึงปล่อยให้พวกเขาระบายความโกรธได้อย่างเต็มที่ ทั้งสองคนต่างก็ทำงานหนักอยู่ในไร่นา ดังนั้นร่างกายของพวกนางจึงมีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก ส่วนหลินยูเป็นเพียงนักเรียนผู้อ่อนแอเมื่อไม่กี่วันก่อนเขาเดินทางไปยังหอนางโลมรวมกับที่เขาถูกวางยาเมื่อคืน ดังนั้นร่างกายของเขาจึงไม่มีแรงบัดนี้เขาทำได้เพียงแค่นอนขดตัวอยู่บนพื้นเพื่อเป็นกระสอบทรายให้พี่สะใภ้ทั้งสองเตะและทุบตี หลังจากนั้นไม่นานพี่สะใภ้ทั้งสองของเขาก็เหนื่อยจนไม่มีแรงแล้ว ดังนั้นหัวหน้าตระกูลจึงเอ่ยออกมาว่าเอาล่ะขับไล่พวกเขาออกไปจากหมู่บ้านตระกูลหลินเสียหลังจากนี้ต่อไปพวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้ามาในหมู่บ้านตระกูลหลินอีกเป็นอันขาดหากฝ่าฝืนจะต้องได้รับโทษประหารผู้ใดแอบลักลอบปล่อยพวกเขาเข้ามาในหมู่บ้านก็จะได้รับโทษด้วยเช่นกัน ประโยคหลังเขาตั้งใจเอ่ยให้นางหลินฟังโดยเฉพาะ เมื่อหัวหน้าตระกูลกล่าวจบก็มีคนก้าวไปข้างหน้าเพื่อขับไล่ครอบครัวของหลินเหล่าต้าออกไปโดยเร็ว หลินเหล่าต้าและสมาชิกในครอบครัวของเขาต่างก็เดินก้มหน้าก้มตาบรรดาลูกสะใภ้จูงมือลูกๆของพวกนางพร้อมกับใช้มืออีกข้างปาดน้ำตาร้องไห้ เมื่อมาถึงทางเข้าหมู่บ้านเห็นรถม้าจอดอยู่ตรงนั้นมีชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่กำยำยืนเฝ้ารถม้าสองสามคนพอพวกเขาเห็นคนออกมาจึงเอ่ยถามว่าผู้ใดคือหลินเหล่าต้าผู้ใดคือนางเจ้าผู้ใดคือหลินหยูพวกข้ามาจากอสำนักในหน้าชื่อของพวกเจ้าถูกโอนมาให้พวกข้าเรียบร้อยแล้วพวกเจ้ารีบเดินออกมาประเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าพวกข้าไม่เกรงใจ เมื่อถูกเรียกชื่อทั้งสามคนก็ตื่นตกใจเป็นอย่างมากพวกเขาก้าวถอยหลังอย่างสิ้นหวัง ชายหนุ่มรูปร่างใหญ่กำยำเหล่านี้เป็นพนักงานในสำนักนายหน้าพวกเขามีหน้าที่รับผิดชอบคุมตัวทาสกลับไปเมื่อทั้งสามคนนั้นเห็นนายหน้าพวกเขาจึงคิดจะวิ่งหนีออกไปทว่านายหน้ารีบเข้าไปจับพวกเขาเอาไว้เสียก่อน หลินหูกับพี่ชายทั้งสองคนของเขาวิ่งเข้าไปช่วยสามคนนั้นทันใดทว่าพี่ชายทั้งสองคนเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาพวกเขาไม่ใช่คู่มือนายหน้าเหล่านั้นเพียงไม่นานพวกเขาก็ถูกทุบตีจนน่วมทำให้ภรรยาและลูกๆของพวกเขาร้องไห้เสียงดังจ้าละวัน พวกหลินเหล่าต้าทั้งสามคนถูกจับตัวเอาไว้อย่างรวดเร็วพวกเขาถูกมัดด้วยเชือกแล้วยัดเข้าไปในรถม้าเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาตะโกนเสียงดังชายหนุ่มทั้งสามคนนั้นยังยัดผ้าขี้ริ้วเข้าไปในปากของพวกเขาด้วย หัวหน้าตระกูลมองสภาพน่าสังเวชของครอบครัวหลินเหล่าต้าจนในที่สุดก็ไม่สามารถทนมองได้อีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงเดินเข้าไปหาหลินรวนอย่างเงียบๆอารวนทำแบบนี้ไม่เกินไปหรือถ้าหากในอนาคตอาหารสอบเข้ารับราชการได้สำเร็จการที่เจ้าทำแบบนี้เกรงว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เอาได้ หลินรวนหัวเราะออกมาเบาๆท่านหัวหน้าตระกูลโปรดวางใจเถิดข้ามีวิธีของข้านี่เป็นเพียงการสอนบทเรียนให้แก่พวกเขาเท่านั้นข้าไม่ได้คิดจะขายพวกเขาออกไปจริงๆเมื่อหัวหน้าตระกูลได้ยินดังนั้นจึงรู้สึกโล่งใจขึ้นมาไม่น้อยภายในใจของเขาหลินรวนค่อนข้างน่าเชื่อถือ หลังจากพวกหลินเหล่าต้าถูกบังคับให้ขึ้นรถม้าไปแล้วภรรยาของหลินจินกับหลินหยินก็วิ่งเข้าไปหาพวกเขาทันใดหลินหูเหลือบมองมาที่หลินรวนด้วยสายตาขุ่นเคืองจากนั้นก็แบกสัมภาระที่ทรุดโทรมของเขาเดินออกไปโดยที่ไม่หันกลับมามองอีกมีเพียงนางหลินที่ร้องไห้ขมขื่นอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้าน ในขณะที่เดินกลับเข้ามาในหมู่บ้านหัวหน้าตระกูลก็ได้เอ่ยถามว่าเมื่อครู่หลินเถี่ยจู้กล่าวว่าบัดนี้เจ้าเปิดร้านอาหารสองแห่งในเมืองเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือ ตอนนี้หลินหรวนไม่มีอันใดต้องปิดบังอีก นางพยักหน้ารับอย่างไม่เห็นแก่ตัวใช่เจ้ากะข้าเพิ่งจะเปิดได้เพียงไม่นานกิจการพอใช้ได้ ทันใดนั้นก็มีชาวบ้านผู้หนึ่งเอ่ยออกมาว่านี่นี่อาหรวนเจ้าถ่อมตัวเกินไปแล้วกิจการของร้านชวินเว่ยจี้แค่พอใช้ได้เองหรือแม้แต่ข้าที่ไม่ค่อยได้เข้าไปในเมืองก็ยังเคยได้ยินชื่อเสียงของร้านชวินเว่ยจี้เลย บัดนี้ร้านอาหารที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในเขตยู่หลินก็คือร้านชวินเว่ยจี้ตามมาด้วยหอจุ้ยเซียนและก็ตามมาด้วยร้านเป็ดย่างข้าได้ยินมาว่าหากต้องการไปทานอาหารที่ร้านชวินเว่ยจี้จะต้องจองโต๊ะเอาไว้ก่อนล่วงหน้าหากไม่ได้จองโต๊ะเอาไว้ก็จะไม่มีโอกาสได้เข้าไปทานอาหารในร้าน เรื่องการจองโต๊ะล่วงหน้าทุกคนล้วนไม่เคยได้ยินวิธีการแบบนี้มาก่อน ทันใดนั้นชาวบ้านก็มองไปที่หลินหรวนด้วยสายตาประหลาดใจ